สวัสดีค่ะ ดิฉันการพิษสุภากรเดช Channel Manager จาก Huawei Technology Thailand ค่ะ ตัวธุรกิจโซล่าของ Huawei เรามีชื่อแบรนด์ว่า Fusion Solar ค่ะ Product ของ Fusion Solar มีอยู่มากมายค่ะ เหมาะสำหรับทั้งในอาคารบ้านเรือน อุตสาหกรรม โซลาร์ฟาร์ม และอื่น ๆ ค่ะ Product ของ Huawei Solar เราค่อนข้างครบครันในเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นตัว Huawei Smart Energy Controller แบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน อี วี Charger อุปกรณ์สื่อสารทั้งในเรื่องของ ไอ โอ ที และ Smart Home อุปกรณ์เพิ่มสมรรถภาพของตัวแผงโซล่า ทั้งโซลูชันนี้เราสามารถมอนิเตอร์และสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน Fusion Solar ค่ะ ธุรกิจโซล่าในประเทศไทยเรา มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยเฉพาะช่วงปีหลังๆโควิดเป็นต้นมานี้ เนื่องด้วยมีการใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ กว่า ห้าหมื่น หลังคาเรือน ที่เลือกใช้ตัวอุปกรณ์ของ Huawei อันนี้เป็นตัวเลขแค่เฉพาะในมุมมองของ Huawei เท่านั้นนะคะ หากมองในมุมกว้างหรือมองเรื่องของแบรนด์อื่น ๆ ด้วยอะค่ะ ยังมีตัวเลขอีกมากมายในไทยค่ะ หากพูดถึงว่าทำไมประเทศไทยเราถึงมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อันดับแรกเลยที่พูดที่ลืมไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของภูมิศาสตร์ค่ะ ประเทศไทยเราเป็นภูมิศาสตร์แบบภูมิภาคเขตร้อน จึงทำให้มีแสงแดดอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี เหมาะแก่การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ อีกทั้งเจ้าของบ้านยังมีความเป็นอิสระขึ้นในอีกในระดับหนึ่งในเรื่องของการใช้พลังงาน เพราะมีความเสี่ยงน้อยกว่าในเรื่องของความผันผวนค่าไฟและการเกิดไฟฟ้าดับค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือรัฐบาลไทยมีการสนับสนุนและมีสิ่งจูงใจในการช่วยพลังงานสะอาดและ Carbon Neutrality ด้วยหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ อย่างเช่นตัวเครดิตภาษี ตัวสินเชื่อที่มีดอก rate ที่ค่อนข้างต่ำค่ะ สิ่งจูงใจต่างๆ เหล่านี้จึงทำให้ของทาง Huawei มีวิสัยทัศน์ว่าตัว Solar Rooftop ค่ะ จะมีความเติบโตอย่างก้าวกระโดดไปอีกเรื่อย ๆ ค่ะ